สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับรายการอ้นไว้อีกแล้ว
วันนี้เสนอ
อันนี้วันนี้เสนอเมนูอะไรคะคุณครูท็อป
วันนี้ทอดไก่ครับแต่ไม่ใช่ไก่ เค เอฟ ซี ครับ เป็นไก่ บี เค ครับวันนี้ครับ
ไก่ บี เค นะคะ แล้วก็อันนี้ผัดอะไรคะ
ตอบไหมครับ
เอาเจ้าคนเฮ็ดเนาะเจ้าก็ตอบซะเจ้าคนเฮ็ดอ่ะ
ผัดนะ ผัดอะไรคะนี่
ผัดผัดแตงใส่ไข่ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเรามารอชิมกันนะคะ
วันนี้พิธีก่อนมามาพิธีก่อน
โอ้หอมครับหอมครับโอ้ผู้มากับสายลมเลยแต่ผมทอดเอาทอดไก่มันหลายๆที่แบบนี้น้ำมันเป็นโดโดโดแล้วบ่ขวัญน่าจะแม่นคนมาแต่ว่าหมองนี้คนบ่มีเลย ไปไป ผู้ซอย ผู้ซอยอะไรคนจะขายของอะไรเขาเขาผู้บ้านผู้ซอยในบ้าน แค่แบบอันผักบุ้งอะไรเนี่ยผักบุ้งไฟแดง ผัดผักบุ้งแหมผัดผักบุ้งไฟแดงเนี่ยพรุ่งนี้เมนูลดน้ำหนักทั้งหมดเลย ไปกินแล้ว ผัดผักบุ้งกระแซ่บเด้ว่าบ่แซ่บเด้เราพูดกัน อีหลีแซ่บ ผัดผักบุ้งหมูกรอบเนี่ยขอทานเลย จริง ว่ามันบ่ลด ไม่ลดน้ำหนักเลย
มึงแต่ตาบอกด้วยกูกูบอกว่าชอบบอกแม่นะ
อันนี้ทอดไก่นะคะ สูตร บี เค ครูตุ๊กตาพาแซ่บนั่นเองค่ะ ว้าว
กินเลย
กรอบยั่วๆโบ๊ะปรุงเลย ฉันเอาแค่ขาลงได้ไหม